สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปลวกแดงครับ จังหวัดระยอง ก็ส่งมอบคันนี้ครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะ กับรุ่น CAB 4 1.9 LDA รุ่นยอดฮิตยอดนิยมครับ ตอนนี้ มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ กับคันนี้ฮะ กับรถที่ลูกค้าได้เลือกการออกแบบเองนะครับ อยู่ถึง ปลวกแดงก็สามารถ ออกแบบการตกแต่งเองได้เหมือนคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลูกค้า ออกจากที่พักนะครับ แล้วก็มา ตรวจสอบแล้วก็มารับรถคันนี้ครับ ก็อย่างที่บอกครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ก็สามารถทำเรื่องง่าย ๆ กับทางผมได้แบบนี้นะครับนี่ฮะ ตอนนี้รถมาจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ รอที่จะส่งมอบ ความสุขส่งมอบรถใหม่ กับโปรล้อ N5 แบบนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวคอยติดตามครับกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ส่งมอบรถยนต์คันนี้ฮะส่งมอบ ถึงที่ปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ สำหรับคันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะฮะและรุ่นนี้ก็คือเป็นเบอร์หนึ่งที่ผม ส่งมอบเยอะที่สุดในช่องนะตอนนี้ฮะกับรุ่น CAB 4 1.9 LDA นะครับกับคันนี้สีขาวก็เป็นสียอดฮิตยอดนิยมของวัยรุ่นของ ลูกค้าที่ชอบแนวรถ4ประตูนะครับกับคันนี้การตกแต่งก็จัดให้ตามโปรฮะโปรนี้ คือโปร ล้อ N5 นะฮะก็คือโปรเบอร์หนึ่งของช่อง ผมที่ทำขึ้นมานะครับโปรนี้ก็คือเป็นโปรที่ส่งมอบกันเยอะมากๆนะครับกับคันนี้ฮะกับการตกแต่ง โปร N5 คันนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมครับว่าการตกแต่งมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นคันนี้ด้านหน้าก็คือติดตั้งโช้คอัพนะครับก็คือเราใส่โช้คอัพฝากระโปรงหน้าเคสนี้ก็คือใส่เป็นกระบอกสีฟ้านะครับ ก็สวยงามครับเคสนี้อุปกรณ์ที่ใช้งานได้จริงๆนะครับ ใช้ได้นี่ฮะปิดสะดวกสบาย นี่ ส่วนล้อก็คือเราใส่เป็นล้อ N5 SE อยู่แล้วครับ อย่างล้อนี้ก็คือล้อ แท้นะครับ เรารับประกันให้นะครับ ล้อแบบนี้แล้วสามารถแจ้งประกันคุ้มครองได้เลยกรณีรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ อย่างคันนี้ก็คือใส่ซีรีส์ยางข้างหน้านั่นคือ 245 45 นะครับ คันนี้กดหน้าลงมา 1 นิ้วครึ่ง ขนาดความกว้างของล้อหน้าก็คืออยู่ที่ 9.5 นิ้วนะครับ หรือว่า 9 นิ้วครึ่ง นี่ ส่วนล้อหลังก็คือล้อ 10 นิ้วครึ่งนะฮะรัดด้วยยาง 275 40 แล้วก็กดหลังลงมา 3 นิ้ว นี่คือทรงของรถคันนี้ครับก็จริงๆก็คือทรงนี้ผมทำมาเยอะมากนะครับ ลูกค้าถามมันเข้ามาเยอะว่าทรงแบบนี้โหลดแบบนี้เพลายันไหมก็คือทำมายังไม่มีลูกค้าที่เกิดอาการเพลายันนะครับคือใช้งานได้จริงๆแต่ไม่เตี้ยมากนะครับถ้าลูกค้าอยากเตี้ยกว่านี้ต้องทำก็คือดัดแหนบอย่างเดียวแต่ step นั้นคือผมจะไม่ทำอยู่แล้วนะครับตรงนี้ ส่วนด้านท้ายก็คือใส่กันชนหลังแล้วก็ใส่ค้ำหลบป้ายนะครับ ถอดกันชนหลังออกใส่ค้ำหลบป้ายแล้วก็ใส่ท่อซิ่งนะครับอุปกรณ์ท่อซิ่งก็คืออยู่ที่ความชอบนะครับ ตรงนี้ก็คืออยู่ที่ดุลพินิจของลูกค้าเองแล้วว่าชอบสไตล์แบบไหนอย่างเคสนี้ก็คือ แต่งตามที่ลูกค้าอยากให้เป็นอยากให้รถของเขาสมบูรณ์ที่สุดนะครับส่วนฟิล์มก็คือคันนี้ติดตั้งเป็นฟิล์มฟ้าใสครับหรือว่าฟ้าซิ่ง อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบนะครับฟิล์มใส ฟ้าเขียวๆก็เป็นฟิล์มที่สวยฮะตัดกับรถสีขาวๆแบบนี้นะครับ ส่วนด้านในนะครับด้านในก็จะมี วัดบูทให้1ตัวนะครับสำหรับโปรนี้ ก็คือ ได้ตามนี้นะฮะยกเว้นอย่างเดียวก็คือกระบะ liner นะครับกระบะ liner คือลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรนี้เพราะว่าโปรนี้จะไม่มีกระบะ liner นะครับแต่ก็อยู่ที่ความชอบบางท่านชอบเป็นแบบไร้ขอบ บางท่านชอบเป็นแบบมีขอบแบบนี้ ก็ แล้วแต่ลูกค้าเลยครับสั่งเข้ามาได้เลยนะตรงนี้เรามี รายละเอียดที่ support ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับเคสนี้ ก็เดี๋ยวยังไงพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับวันนี้ส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับผม อยู่แถวนี้เหรอครับ อ๋อโอเคเดี๋ยวตรวจสอบได้เลยครับ ใส่อันนี้มาแล้วนะให้ล็อกฝาท้ายอ่ะ ก็เวลากดล็อกก็คือกดตามนี้ได้เลย แต่เสียงมันจะมีเสียงดังนิดหนึ่งนะให้รู้ว่าเราล็อกแล้ว มันจะดังตึ้ง สวยอยู่นะเนี่ย แต่มันเลอะเลยนะ ตรงนี้ไม่ตกทางนู้นตกตลอดทางเลย ล้อของแท้นะครับรับประกันอยู่แล้ว แจ้งประกันเคลมได้นะครับ ครับ จะลดนะ เราเปิดปลอดภัยไว้นะตรงหน้าตรงหลังรถไฟให้หมด ถูกใจไหม เดี๋ยวไปขับตรงร้านกาแฟ ได้ฟังเสียง ฟังเสียงอ่ะให้ฟังเสียงให้ไฟฟ้า ขับได้เนาะ ตรงนี้แถวนี้เยอะมากนะ
ใช่ค่ะส่วนมากก็เป็นคนโรงงาน
รถ เพราะผมทำรถตรงเนี้ยแถวเนี้ยเยอะมากอ่ะน่าจะหลายสิบคันอ่ะ แล้วล้อชุดนี้ก็เยอะเหมือนกัน ตีแบบนี้ด้วย ระวังหลงคันกันอ่ะ ประหยัดนะเติมน้ำมันมา600หมดไปแค่2 ทั้งที่รถติดเมื่อเช้ามาติดหนักมาก อาจจะปิดฝาท้ายด้วยปิดนี้ด้วยเดี๋ยวลอง ได้ครับขอบคุณนะครับที่ใช้บริการฮะ39,000ส่งถึงที่เนาะ โอเครถสวยรถสวยครับ เรียบร้อยแล้วครับการส่งมอบรถยนต์นะฮะ39,000รถจบแบบนี้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจครับ ก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายได้ฮะยินดีให้บริการนะครับก็คืออย่างที่บอกครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ ทักเข้ามาสอบถามทักทายกันก่อนนะครับการทำเรื่องไม่ใช่เรื่องยากครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าพร้อมที่จะทำเรื่องหรือเปล่าฮะอย่างเคสนี้ก็ดูตัดสินใจแล้วก็ เลือกที่จะทำเรื่องก็ยินดีครับ แล้ววันนี้ฮะบ๊ายบายครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ